สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนไข้ที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ 3-4 ปีแล้ว แต่ก็รักษาจริงจังได้มาประมาณปีหนึ่งครับผม ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ ก็อยากจะหาข้อมูลเองเพื่อที่จะอยากหายจากไอ้โรคนี้ไวๆครับผม ก็ ผมลองค้นคว้าหาผักอะไรที่คนเป็นกรดไหลย้อนกินไม่ได้ครับผม ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมีแหล่งอ้างอิงนะครับ ผมจะใส่ไว้ในช่องอธิบายนะครับผม ผักเนี่ยมีประโยชน์ครับ แต่ก็ไม่ใช่ผักทุกผักเนี่ยที่คนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ครับอันดับหนึ่งนะครับผมมะเขือเทศครับ ผมต้องยกไว้เป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะว่ามะเขือเทศและซอสมะเขือเทศ คนเป็นกรดไหลย้อนกินไม่ได้ครับ เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยมันมีกรดที่เรียกว่าซีติกกับมาลิกอยู่ ซึ่งไอ้สองกรดเนี่ยมันสามารถเพิ่มกรดในกระเพาะอาหารได้ครับผม ก็คือคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย กรดในกระเพาะอาหารน่ะยิ่งเยอะมันยิ่งไม่ดีครับผม เพราะว่ามันอาจจะไหลมาขึ้นอกทำให้แสบอก ไหลมาขึ้นคอทำให้กลายเป็นกรดไหลย้อนขึ้นคอครับ นั่นคืออันดับหนึ่งนะครับผมมะเขือเทศครับผมควรหลีกเลี่ยงครับ2นะครับมะระ ทำไมมะระถึงกินไม่ได้ล่ะ เพราะว่ามะระมีสารที่เรียกว่าโมโมดิซีนอยู่ ชื่อน่ารักมาก ซึ่งไอสารโมโมดิซีนเนี่ยมันช่วยทำให้เราอยากอาหารมากขึ้น เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มกรดในกระเพาะ ช่วยการย่อยอาหารได้ดีขึ้น เพิ่มกรดในกระเพาะมันก็ไม่ดีใช่ไหมครับผม มันก็เหมือนข้อแรกเลยครับผม ถ้ามีกรดในกระเพาะมันก็ไม่ดีอยู่แล้วหมายถึงว่ากรดในกระเพาะเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับผม3แล้วครับ หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ดิบเนี่ยมันสามารถเพิ่มกรดและแคสได้ดีมากๆเลยครับผม ซึ่งถ้าหากถามว่าเอาไปปรุงแล้วกิน ไอ้กรดพวกนี้มันจะหายไปไหม ผมว่ามันหายไปแค่นิดเดียวครับผม คือถ้าหากหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงดีกว่านะครับผม อะไรที่มันเรารู้ว่ามันกระตุ้นกรดไหลย้อนอะเราก็ควรหลีกเลี่ยงดีกว่า ถึงแม้มันจะเอาไปปรุงก็เถอะ ถ้าจะยกตัวอย่างก็เหมือนมะระครับผมมะระต้ม ผมก็ว่ามันก็ยังมีสารอ่ะ มันก็ยังมีสารโมโมดิซีนอยู่อะครับผม ก็ทำให้กรดในกระเพาะเพิ่มขึ้น อะไรหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ 4สาระแหน่หรือว่าเปปเปอร์มินต์ทั้งหลายครับผม ก็เหมือนกับที่ผมพูดมาหลายๆข้อครับผม ซึ่งสาระแหน่เนี่ยมันก็ช่วยทำให้กรดในกระเพาะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมช่วยอาจจะช่วยย่อยนิดนึง แต่ว่าการเพิ่มกรดในกระเพาะมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว ซึ่งในเว็บต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่า พวกชาที่มีส่วนผสมของสาระแหน่หรือว่าเปปเปอร์มินต์ spearmint เนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่สาระแหน่ดิบหรือว่าสาระแหน่ที่เอาไปทำกับข้าวนะครับ ซึ่ง อะไรที่เป็นชาสาระแหน่เนี่ยก็ หลีกเลี่ยงด้วย ข้อ 5 กระเทียมครับผม คือกระเทียมเนี่ยมันก็จัดอยู่ในอาหารพวกเผ็ดร้อนนะครับผม คนเป็นกรดไหลย้อนคงรู้ดีใช่ไหมครับว่าเราต้องหลีกเลี่ยงอาหารพวกเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัด ซึ่งในกระเทียมเนี่ยมันก็เป็น อะไรที่ยิ่งกระเทียมดิบนะมันสามารถเพิ่มกรดและแก๊สได้ดี ดีมากๆเลยครับผม คืออะไรที่มันทำให้เราเผ็ดร้อนเนี่ยมันก็ทำให้เราแสบอกแสบกระเพาะอยู่แล้ว ดังนั้นกระเทียมก็ต้องหลีกเลี่ยงด้วย ข้อ6นะครับพริกแล้วก็พริกไทยครับ อันนี้คงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมแล้วครับผมพวกของที่ทำให้แบบกระตุ้นความเผ็ดร้อนในปากในกระเพาะเนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงครับผมพริกไทยนี่ตัวดีเลยครับผมซึ่งถ้าหากถามว่า พริกในพริกน้ำปลามันกินได้ไหม ถ้าอยากกินจริงๆ ก็กินแค่ <laughs> นิดเดียวครับผมจริงแล้วน้ำปลาเนี่ยมันก็อยู่ในแบบพวก เขาเรียกอะไรเค็มจัดอะไรพวกเนี้ย มันจริงๆมันก็กินได้แค่นิดเดียวครับผมแค่นิดเดียวดีกว่าไม่ต้องไป แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินโดยที่ ไม่ต้องทำให้เรารู้สึก กระตุ้นอาการของเราครับผมก็อนุโลมดีกว่าเผื่อใครทนไม่ไหวนะครับก็อนุโลมให้กินได้แค่ นิดเดียวอ่ะนิดเดียวจริงๆอ่ะเพราะคนไทยเนี่ยนิยมอาหารพวกเผ็ดจัดอยู่แล้วถ้าคุณกินเยอะเนี่ยมันก็อาจจะทำให้กระตุ้นกรดไหลย้อนอาการมันก็จะไม่หายสักที คนที่กรดไหลย้อนนี่ผมจะพูดซ้ำอีกแล้วนะคนที่เป็นกรดไหลย้อนมันควรหลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดจัดอยู่แล้วอ่ะ ข้อ7นะครับผมผักดองครับผมผักดองทุกชิ้นเลยครับพวกกะหล่ำปีดองผักดองกระป๋องหรือว่ากิมจิครับเพราะว่าของดองเนี่ยมันสามารถเพิ่มแก๊สในกระเพาะอาหารได้พอเพิ่มแก๊สมันก็หมายถึงเพิ่มกรดในกระเพาะอาหาร ใช่ไหมมันก็ไม่ดีอยู่แล้วทุกอย่างครับผมของดองนี่คือดองทุกอย่างเลยนะรวมทั้งพวกผลไม้ดองด้วย คนหลีกเลี่ยงครับผมของดองเป็นอะไรที่จำไว้นะครับผมของดองคือเป็นการเพิ่มแก๊สในกระเพาะครับ แค่นี้แหละครับผมผัก7อย่างที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอาการตอบสนองของที่เป็นกรดไหลย้อนน่ะไม่เหมือนกันนะครับบางคนกินกาแฟได้แต่ว่าบางคนน่ะก็กินกาแฟไม่ได้บางคนกินแล้วแบบอาการกำเริบเลยแต่บางคนกินทุกวันถึงแม้เขาเป็นกรดไหลย้อนเขาก็ไม่มีอาการกำเริบครับผมเพราะว่าบางครั้งอาหารนะมันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายด้วยเพราะว่าคนเราอะร่างกายไม่เหมือนกันครับผมอย่างเช่นอาการแพ้ยาก็เหมือนกัน ก็ครับอย่างเช่นอาการแพ้ยาก็เหมือนกันครับผม บางคนแพ้ยานู่นแพ้ยานี่บางคนก็ไม่แพ้ยาเลยซึ่งกรณีของกรดไหลย้อนก็คล้ายกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าหากชอบก็สามารถกดไลค์ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ